ครับผมมาฮอดจอดถึงนะครับพี่น้อง พาเบิ่งหน้างานเสี่ยก๊อบแก๊บรถไถซิ่งนะครับผม โอ้ พี่น้อง โอ้ มาเบิ่ง 50 นะครับผม 50 เทอร์โบนะครับพี่น้อง โอ้ ล้มกองดิน 10 ล้อนะครับผม เป็นงานลอกอ่างนะครับ โอ้ ยินว่าจ้างรายวันนะครับผม น้ำมันเขานะครับ โอ้ แฮงครับแฮง ขี่บ่จอดเลยนะครับผม โอ้ วันละ 1,200 นะครับ ได้ยินเพิ่นว่ามานะครับผม น้ำมันผู้รับเหมานะครับ ก็ถามว่าคุ้มก็คุ้มอยู่ดอกพี่น้อง งานหน้าฝนคือว่านะครับผม โอ้ ถ้าบ่มีเวียกก็พอมาเฮ็ดเล่นนะครับผม มื้อละ 1,200 นะครับ เดือนหนึ่งก็ตก 30,000 กว่าบาทนะครับผม โอ้ พี่น้องว่าคุ้มบ่ครับ ราคานะครับผม เอามื้อละ 1,200 นะครับ น้ำมันผู้รับเหมานะครับผม โอ้ เทอร์โบ หอนดีขนาดพี่น้องเอ้ย โอ้ L5018 นะครับผม โอ้ ดันเกียร์ 2 เลยพี่น้อง แฮงบ่ครับ แฮงบ่ โอ้ ครับผม เอาเสี่ยก๊อบแก๊บเพิ่นมาลงหน้างานนะครับผม ก็เลยเข้ามาเบิ่งหน้างานนำเพิ่นนะครับผม โอ้ โอ้ย โพดโพพี่น้อง โพดโพแล้วครับผม เป็นดินเหนียวนะครับผม เป็นงานขุดลอกอ่างเก็บน้ำนะครับผม งานยาวๆ นะครับผม เดี๋ยวสิถ่ายให้ชมนะครับผม อาจจะได้หลายคลิปอยู่นะครับผมมื้อนี้ พี่น้องว่าคุ้มบ่ครับ มื้อละ 1,200 นะครับผม ก็นะทำงานก็น่าจะประมาณ8 ชั่วโมงนะครับผม โอ้มาแล้วครับผม ถ่ายระเบิดครับถ่ายระเบิดขั้นนี้ อ๋อคือลงไปเลย เป็นยังไงพี่น้องบัดทาง โอ้ เจอดินก้อนใหญ่แล้วครับผม โอ้ เอามาอีกแล้วครับ เด็กกะนะครับผม รถหลายแห้งนะครับผม เห็นบ่พี่น้อง มีหลายทีมงานนะครับผม แมคโครหลายครับ เอาพี่น้อง โอ้ใส่หลายแห้งนะครับผม อยู่หน้างานอยู่อำเภอม่วง30นะครับผม บ้านท่าลาดบ่พี่น้องหรือบ้านหยังนี่แหละครับผม โอ้ โอ้ แต่ดินเหนียวๆนะครับ โอ้ดิน 3-4 กองเพิ่นดันแป๊บเดียวพี่น้อง โอ้ พลังหาศูนย์นะครับผม ลุยกันยาวๆครับน่าจะฮอดเกี่ยวข้าวผมบ่จักครับเห็นเพิ่นว่านะครับผม อันนี้ก็จอดอยู่ดอกพี่น้องในความคิดผมนะครับผม ดันมาลอดตอดแตดไปเนี่ยครับผม เงิน15มื้อออกเทื่อนึงนะครับผม จอดไว้เฮือนบ่ได้พอบาทเด้พี่น้องเนาะสำหรับผู้บ่มีเวียกคือว่าล่ะครับผม ก็พอมาเฮ็ดเล่นอยู่ดอกครับผม เดือนหนึ่งก็ตก 3-4 หมื่นนะครับ ไปทำงานก่อสร้างบ่ได้เด้พี่น้อง2 เดือนพุ่นเด้ <laughs> โอ้ โอ้คนขับนี่ แรงอีหลีครับผม รถ50อยู่ครับแต่ว่าคนขับนี่เกิน100แน่นอนพี่น้อง โอ้ บิ๊กเอ็มแดงมานะครับผม <laughs> เออ แห้งแบบบ่มีควันนะครับผม โอ้ โอ้เรียบร้อยแล้วครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นขอบอ่างขอบสานะครับผม มี M70 นะครับทางฝุ่น MU57 นะครับเดี๋ยวจะ ข้ามไปทายทั้งฝุ่นนะครับผม เพราะว่ากับหลายทีมงานนะครับผม โอ้ โหดีๆพี่น้อง โอ้ โอ้ หกล้อก็มีแกมน้ำนะครับผม โอ้ โหใส่ลายเป็นตะนายพี่น้องเลย ฝั่งนี่นะจะมีแมคโครตัวเดียวนะครับแต่ว่าฝั่งพุ่น แมคโคร5โตนะครับ6โตนะครับเคลียร์ลิงก็มีนะครับผม เคลียร์ลิงอยู่ในป่าเป็นขั้นหนึ่งนะครับเสียกอบแก็บนาจะได้ล็อกเช็ดล็อกอยู่ในป่านะครับผม โอ้เจ้าของคนขับเองเลยนะครับผม โอ้เบิ่งดิพี่น้อง ใส่ดินหลายแห่งนะครับผม เออ บ่ลื่นกันกับ10ล้อนะครับผม ตัวนี้กระบะใหญ่นะครับผม โอ้ ครับผมเรียบร้อยนะครับผม นะ เบิ่งรถไถกันต่อพี่น้อง โอ้ โอ้ถ้ารถใหญ่นี่คือจะได้การนะครับผม แต่ว่ารถน้อยอยู่แต่ก็มาล้ม กองรถ10ล้อนะครับผม พี่น้องว่าจังไดครับแต่ละมือนะครับผม มือละ1,200นะครับ ในความคิดเห็นพี่น้องคิดว่าจังไดนะครับผม โอ้ โอ้ ถ้าคิดในแง่บวกก็พอเฮ็ดนะครับ เพราะว่ามันบ่มีงานเฮ็ดนะครับ ได้น้อยดีกว่าบ่ได้นะครับผม แต่ถ้าคิดในแง่ลบก็ รถก็คือสิบ่พอสึกหรอย้อนดอกพี่น้อง ล้มกองดินนะครับผม ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่หลายคนหลายแง่คิดคือว่าล่ะครับ บางคนก็ว่ามันน้อยบ่คุ้มนะครับ บางคนก็ว่าพอเฮ็ดนะครับผม แต่ส่วนตัวผมเองก็ว่าพอเฮ็ดเล่นนะครับผม ได้น้อยไคกว่าบ่ได้คือว่าเด้เนาะพี่น้อง คือพี่น้องว่าจั่งใดนะครับผม โอ้ ต้องจิ้มออกนะครับ แซะๆ ออกไปเรื่อยนะครับผม โอ้ โอ้ แม่ลังก็มีนะครับผม เดี๋ยวต้องหาทางข้ามไปฝั่งพุ้นก่อนนะครับ บ่มีทางข้ามไปเลยนะครับผม สาใหญ่แฮงนะครับผม โอ้ เขาเจ้าคือจกได้ดีแท้ เสี่ยก๊อฟ เขาเจ้าคือจกได้ฝีมือแท้เนาะ
โอ้ย ระดับอาจารย์
ระดับเดียวกันไปเลย
แม่น ข่อยก็สิได้เข้าไปอยู่ในป่าแท้มื้ออื่น
เจ้าสิเข้าทางใดล่ะนี่
พุ้นแหล้ว ข่อยก็สิลง
โอ้
พุ้นแหล้ว งานข่อยอยู่ไกลๆ
ครับผม เอาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปชมฝั่งทางพุ้นนำนะครับผม ทางนี้มีแมคโครตัวเดียวนะครับ พู้น เดี๋ยวไว้พ้อๆ กันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ